งในอีกเหรอ จริงจังไหมเนี่ย ไม่ใช่เสื้อเรา มาดามป๊อปครับ ขอไปด้วยนะครับ น้องโสครับ น้องโสครับให้ลุงไปด้วยนะนะครับ น้องโสครับให้ลุงไปด้วยนะครับ
แบบนี้แต่
เจ้าห้ามไลฟ์ตอนขับรถนะมันจะโดนบล็อก
เคยออกมาแล้ว
เขาทำได้เขาใส่ฉากหลังเอา
มันอยู่อยู่แต่ว่ามัน
โอ้ยเจ้าก็จะไลฟ์สิเผื่อเราคุยอะไรกัน
เพราะว่าเสื้ออะไรจะมาแบบยิบขาออกมาดีแล้ว
เราจะคุยเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงกันนะเฮ้ยมีคุยเรื่องลับอีกว่ะแก
ไม่มีเรื่องลับหรอกแต่แบบว่าคุย แล้วอาจจะพูดไม่เพราะไงเวลานั้นน่ะ
เออเหรอ เขาจะตดใส่ไลฟ์เราเหรอ
แต่มันจะหาว่าเราใช้ความรุนแรงถ้าเกิดเราตดใส่ไลฟ์
เออ เฮ้ยพี่น้องวาสนาได้ขี่รถพระเอกกับน้องนารากร
ไป พวกพี่เต้าจะไปอุดรเลยใช่ไหม
ไป
สรุปเธอจังไหนเธอจะไปนั่งไปอุดรป่ะ หรือว่าสินอนบ้านพักก่อน
เธอทำไปเนี่ย
ถามเธอตัว
เราก็ว่าจะนี่เราจะไปอาบน้ำอาบอะไรจัดเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็ไปเอาไปชุดเดียวเพราะพรุ่งนี้เราก็จะกลับเข้ามานี่เหมือนเดิม
แล้วจะไปทำไมอุดรทำไมไม่นอน
บอสที่ไปเฮ็ดนาไอ้ที่ไปเฮ็ดนา พอดีนัดหมอไว้ไง หมอก็จะมา นี่
คุณบาสัญญกรรมเลย
หวี
ไม่เคยทำ
จ้า
ไม่เคยทำอ่ะทำไม่เป็น
เออเนาะงานแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะอยากมีสักแปดสิบงานดิ
ชอบนะชอบมันสนุกอยู่นะเอาจริง
มันแบบคิวๆกันเองไม่อะไรมากมายไหมชอบแบบ
ชิวโพด
คิวโบดเครื่องเสียงแพงมากเลยนะแต่ว่าทำไมดังแค่นี้วะ
ๆเขาเปิดแค่นี้หรือเปล่าจะรบกวนไง
แต่ว่าเครื่องเสียงดังดังแรงมาก
มันเป็นเขตมหาลัยไงเธอ
อ๋อ บัดผ้าสวดคือแห้งกว่าเขาสวดซะละ เอามึงคือจ่อใช่เนี่ยมันจ่อได้เนี่ย เอาดีๆเด้อ
โอ้ยคอยวัดระยะไม่เหรอ
อืมโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่วันนี้
โอ้ทางไหนเราปะเนี่ย
วันนี้เราเป็นศิลปินนะครับ วันนี้พ่อพามเป็นศิลปินกับศิลปินนะครับพ่อพามเป็นศิลปินกับศิลปินอยู่ด้วยกันนะครับทุกคน
จะเริ่มบ่ปืนคนแล้วนะ
ถ้าเกิด เออถ้าเราได้ไปด้วยกันทุกวันเนี่ยมันจะดีมากเลยเนาะกู ฉันขอมาทางนี้ได้ไหมฉันจะให้คันนั้นพวกเขาไปเอง
ข่อยเมื่อยลัด
ไม่รัดจิ ไม่ถามมันบ่
บ่
อย่านอกอย่านอกนะพ่อพามรถไปไหนรถเขาก็คือเมื่อเช้านี้ครับ
ข่อยสิบ่ได้นอน
คือเช้านี้คือหมดฉากแล้วก็ทุกคนผมก็อาศัยรถเข้ามาอาศัยรถพี่แต้วมานาราก็ออกมาก่อนเพราะนาราหมดฉากก่อนผมก่อน แล้วพอผมหมดฉากผมก็ตามพี่แต้วพี่แต้วก็มาผมก็เอารถให้โตลินขับกับไอปอนสองคน แล้ว ตอนแรกไอปอนมันตกใจว่าเธอจะเห็นอันพวกเธอที่ไปกับไอท็อปสองคนแล้วที่บอกโตลินขับรถตู้พวกฉันตีว่าสั้น บอมเห็นจะเป็น คือจากอันโตลินกับบอกอันปอนมันโง่ทำกันทั้งสองคนนี่แหละมันไม่เข้าใจเนาะเขาก็พยายามบอกมันให้มันเข้าใจอยู่ดิ ตามติดชีวิตดาราค่ะนนท์นนท์ก็เป็นดารานะครับ เดี๋ยว ช่องเล็กช่องเพลงช่องเธอน่ะล่ะ on air น่ะเธอว่าน่ะถึกแล้วสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วเย็นนั่นก็มาเถียงเขาก็ทุ่มหนึ่งทุ่มสี่สิบทุ่มสี่สิบ
เอา สี่ทุ่มมันเดี๋ยวมาเล่น
สี่ทุ่มสี่สิบห้า
แมน
ก็ใครจะไปดูอ่ะ
น้องเล่นน่ะ
แต่แต่เพิ่นก็ว่าสี่ทุ่มจะได้เนี่ย
เขาก็ ก็ทำไมเราก็นอนดึกกันนี่เหรอ
อ๋อเหรอ
อืม
โอเคสี่ทุ่มสี่สิบห้าได้พี่น้องมีอย่างนั้นแล้วบอกผิด
ว่าปกติมันต้องเป็นช่วงทุ่มมันเด็ก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติก็สองทุ่มครึ่ง
แล้วอันเขากี้เขาลามเขาอยู่ใส่
บอกมาแจกแล้ว
ล้างรถล้างรถ
ใส่กรอกกับบ่เหลือที
หิวเหรอ
โอ้ย
หิวแหละเนี่ย
ขั้นนั้นขั้นนั้นแบ่งมาขั้นนี้อยู่แต่ว่าขั้นนี้เนี่ยเอาไปใส่แค่นั้นเองโอ้
อีหยังอ่ะคือเป็นฟงน้องแบงสั้น
โยเกิร์ต
อุ้ยยกเกิดจังไหนคือเป็นจังสั้นอัพ โอ้ตาย
เปิดไปรถอ่ะ
อัพอย่าห้ามทำเปื้อนรถนะอัพ
เออห้ามทำเปื้อนรถนะอัพ
รถใคร
รถใครก็ห้ามเปื้อน
โอเค
ฉันย่อยจะพงว่าเลยเอาลิ้นเลียตุยเอาให้เบิร์ดให้เหลื่อมเนี่ย
โชคดีนะที่หน้าเราไม่ยืนเนี่ยถ้าเราหน้าเรายืนเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะ
อันนี้ไม่ยื้อเหรอ
ไม่ยืนหรอ
อันนี้คือไม่ยื้อเหรอ
ไม่ยืนเลยเพราะเมื่อคืนนี้เราแต่งหน้าเผื่องานเช้าไงเขารู้ว่ามีงานเช้าไง
อันนี้ไม่รู้เลยจ้ายืงแต่ตอนเต้นหมดอ่ะ
บ้าบรู้ตัวจะเรียกมากเปล่าเนี่ย
เหรอ
พ่อกับพ่อรู้ตัวอยู่เสื่อนเอา ตัวแรกเตียนถามมีเตยแล้วว่า
เอา
ตอนแรกเราทัก
รถว่างบ่
ตอนแรกเราทักคุณบอกไอ้อัพแล้วอัพหารถไปด้วยพี่ต้องเอารถไปบางงานต่อ อัพก็เลยบอกเอองั้นถ้าอัพสิครับพร้อมเตยจุ่มพ่นก็ได้
แล้วเธอจะมาใครเอาไทยเอาไปไหนมา
เอารถละมา
เหรอเธอจะมาคนเดียวแล้วเหรอนะเธอจะไม่ชวนเราเลยเหรอเธอไม่วางแผนใช่ไหม
ยังไม่ได้วางแผน ยังไม่ได้วางแผนใดสิ เบนซ์สีดำเมื่อกี้สวยมากเลย มันถึงคนขับก็สวยมาก
เหรอ อ๋อนึกว่าเรา พี่ท็อป พี่ท็อปแรงไม่ไหวสั้นเอาลูกๆทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับครับผม ไม่ดูคนทำไมดูเราเยอะจังเรา ทำไมมันคนมันข้างไปไหน น้องน้องอะไรนะ หอมน้องโสหน่อยหอมน้องโสหน่อย น้องโสหอมต้องให้เขา
โสยาโสยายายาโสยา
ให้นนหอมน้องโสเหรอมันเหมือนมันกุยอ่ะ ไอโสมันกุยมากทุกคน
วิเจ้าดมหัวมันมึงก่อนมันหอมกว่าเจ้าเด้อ
อืม โสทำไมกุยจังไม่ได้เจอกันนานเนี่ย นายโส หอมน้องโส เดี๋ยวหอมเดี๋ยวน้องโสอ้อน ขอของขวัญให้หน่อยเร็ว พูดสิเวลาให้พูดทำไมไม่พูดล่ะ
มันบอกมาอีหลีเจ้าสิแลนดี
พูดสินี่เห็นไหมเขาให้ mini heart น่ะน้องโสให้ mini heart คืนเร็ว ทำมือ mini heart เป็นไหม นี่ เห็ดมือนี่ mini heart นี่เฮ็ดเสียเออ มือไขว้กัน mini heart อืม ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ได้
ป้าทำไมรถติดเยอะจัง
ก็ทำทางข้ามถนน
อ๋อทำทาง
น่าละลาย พวกคน
ขอบคุณกุหลาบครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกุหลาบครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับ ไหนไหนไหนมี มีใครบ้างเนี่ย ไม่รู้เลยว่ามีใครมาดูเราบ้าง ตอนนี้
ลูกด้วย
อะไรนะ
บักลูกด้วย
ดุย เราไม่รู้เลยว่าใครมาดูเราบ้างทุกคน เพราะว่าเราคาดบนเวทีเราให้แอดมินป๊อปถือ แบบตั้งใจแบบทำมาก ตั้งใจแบบดีมากเลย ไม่รู้จะเอารางวัลอะไรให้ดี โซเป็นตาหักบักคักแมนครับ ไปที่จะโอครับ สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทุกคน ทุกคนรักโสทุกคน อย่าลืมส่งของขวัญให้โสหน่อยนะ วันนี้วันวาเลนไทน์
กินอะไรใส่กรอกปะ
ส่งกุหลาบให้โสหน่อย
ใส่กรอก
โสอยากได้กุหลาบเยอะๆ โสอยากได้ตู้ดอกไม้อะที่มันเป็นกุหลาบเปิดออกมาดอกไม้ออกมาเยอะๆอะให้โสได้ไหมอะให้มี ให้ไม้ ให้โสหน่อย ให้โสหน่อย ทุกคนให้โสหน่อย
สามเนี่ย สามเนี่ย
เขาก็จะบ่ได้
ขอบคุณครับ
คอย
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณ ขอบคุณกุหลาบนี่นี่อุ้ยโสได้มงกุฎดอกไม้ด้วย น่ารักจังเลย โสได้มงกุฎดอกไม้จากคุณแม่ด้วย เอาสร้อยไหม เอาสร้อยเพชรหน่อย สร้อยเพชรหนูขอสร้อยหน่อยค่ะ เร็วหนูขอสร้อยหน่อยหนูขอสร้อยหน่อย โอ้ นี่ได้กุหลาบแล้ว เดี๋ยวจะได้สร้อย ขอสร้อยกับคุณแม่หน่อย น้องโสศูนย์ครับ ขอสร้อยจากคุณแม่ คุณแม่หนูโสขอสร้อยหน่อย เสียงไปใส่วะ คือไม่ได้เห็นอย่างวะ มอนิเตอร์มันดังบ่บ่บ่แห้งไปไหนเนาะ
อืม
มันก็เห็นเลยเขาตะเบงเสียงเจ้าของ มันก็เลยเสียงแหบ
อืม มันบ่ได้ตะเบงเสียงหยังดอกแต่เว้าดู
โอ้ย ฮอตเอ็นไหมเงามาทำงาน entertain ไหม วีน้องโสได้สร้อยทองแล้ว ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณค่ะเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ติ๊งติ๊งติ๊ง อันลูกผู้ใดว่าตัวใหญ่ๆ
ปลูกก่อน
เออ คือตัวใหญ่เถอะ
ตะย่านตะยาน
มันเลือกได้เหรอ
มันมีสามไซส์
อ้าตัวใหญ่โพด ขอบคุณสร้อยจากคุณคุณแม่ครับ เข้ามาตกใจหมด เอาแยกแยะให้ถูกนะครับ ระหว่างโสกับผมนะครับ อันนี้โสนี่นนท์นะครับ แยกแยะให้ถูกเด้อพี่น้องเด้อ ไปโรงเรียนแล้วนะ เอฟ ซี ลูกพ่อเอครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เคยตลอดคืน พูดเสียงบ่ออก เคยเป็นคือกันนอน เดี๋ยวก็หาย อ๋อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คิดถึง คิดถึง ขอบคุณที่คิดถึงกันนะครับ วันนี้มา วันนี้มารถอาครับ มารถอา มาอาศัยเขา อาศัยเขากลับ บ้านสาวัตถี
เนี่ย
เขามารับงานนอก สวัสดีครับโสพี่นนท์อ้าวโสพี่นนท์แล้ววันนี้
แบบอย่าง ค่ะ ยาวมา
สวัสดีครับโสนนท์จะหอมแก้มเหรอโอ้หอมก็หอมหอมอืมก็ที่อยากหอมกว่าคิดฮอดคิดฮอดลุงบ่ลูกเอาหอมหอมหอมมาลูก เจน้ำมาไหมเจน้ำไม่ได้มาครับอาจจะว่าศิลปินมานะหอมแก้มลูกหอมแก้ม อาจุบลูกจุบ ก็เหม็นแท้ลูกคิ้วไปใส่มือนี่คือบ่เขียนคิ้วแต่งหน้ามือเนี่ย เซ็ตหน้าแล้วบอก บักโซหน้าจริงบักโซหน้าน่ากลัวจริงจัง
ก่อน
เอาละนะทุกคนเราจะอวยลงแล้วนะเดี๋ยวเย็นนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนเข้ามาให้กำลังใจอานนท์อาจจะได้เร็วหน่อยประมาณสองทุ่มถ้าบ่เมื่อยนะ นะครับ เย็นนี้อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจแสดงความรัก ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปฮอดห้องเนี่ยแต่สิไล่อีกว่าแบตสิเบิด นะครับ ติดตามนะลูกขอบคุณครับขอบคุณแม่หนูกันครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปถึงห้องเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขออนุญาตพักเสียงสักนิดนึงก่อนนะทุกคน ไปแล้วนะทุกคนนะ ขอบคุณครับบ๊ายบาย